ทอดไฟอ่อนๆให้พอเหลืองนะคะ มาดูมะนาวกันค่ะทุกคน มะนาวก็ใกล้จะออกลูกแล้วนะคะ มะละกอยังดกเหมือนเดิมค่ะ ผักหวานก็กำลังจะขึ้นอีกแล้ว เสร็จเรียบร้อยแล้วนะทุกคน เป็นไงคะ <laughs> หนังหมูทอดค่ะ เป็นกากนะคะเขาเรียก ไปทานกับส้มตำก็อร่อยนะคะ โอเคค่ะ ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ